นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาตุเปกขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมปทาขาตาภาวิตาภาหุลีกตาสังวัฏันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมัยเยนาโถโมคคัลลานันจะกัสสปังกิลาเนทุกิเตติสวาโพชังเกสัตตเทสหิเตจะตังอภินันติตวาโรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาภิเกลัญเยนาภิปีริโตจุนทาเทเรนะตันเยวพนาเปตวานาสาตรังสัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาบุตธาสิทานาโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนังปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาตุเปกขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมาทาคาตาภาวิตาภาหุริกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมัยเยนาโถโมคคัลลานันจะกัสสปังคิลาเนทุกิเตติสวาโพชังเกสัตตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวารโรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลัญเยนาภิปีริโตจุนทาเทเรนะตันเยวพนาเปตวานาสาทรังสัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานาโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนังปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา โพชฌังโคส ติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาตุเปกขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมาทาคาตาภาวิตาภาหุริกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมัยเยนาโถโมคคัลลานันจะกัสสปังกิลาเนทุกิเตติสวาโพชังเกสัตตเตสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาภิเกลัญเยนาภิปีริโตจุนทาเทเรนะตัญเยวพนาเปตวานาสาทรังสัมโพธิตวาจะอาพาธาธัมหาวุธาสิทานาโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนังปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา